อะไรวะสายป่านนี้แล้วเจ้าของบ้านหลังนี้มันยังไม่ตื่นอีกเหรอวะ
โอ้ย กี่โมงแล้ววะ ตายแล้ววันนี้มีสอบนี่หว่า
A few moments later.
แล้วเราสอบห้องไหนวะเนี่ย
เอาเด็กชาย พงษ์วิพัฒน์
สวัสดีครับครูพอดีผมหาห้องสอบไปเจอนะครับ
อ๋อเธอสอบห้องนี้นะเข้ามาเลย
ขอบคุณครับ
เอาละเด็กชายพงษ์วิพัฒน์เธอนั่งหลังสุดฝั่งขวานะ
ครับครู โชคดีจังได้ครูคุมสอบเป็นครูคนนี้
วันนี้ครูไม่ได้คุมสอบห้องนี้หรอกนะ
เอาแล้วครูคนไหนคุมสอบเหรอครับ
ครูนี่แหละคุมสอบห้องนี้
เชี่ยชิบหายละ
งั้นก็ฝากเด็กนักเรียนด้วยนะครูไกรภพครูไปก่อนนะเด็กๆตั้งใจสอบกันด้วยนะ
เอาล่ะไอ้พวกเด็กเปรตได้เวลาสอบวิชาแรกแล้วขอบอกไว้ก่อนนะถ้าโกงข้อสอบหรือคิดตุกติกอะไรครูจะไปแก้หัวกระดาษปรับตกไม่มีสิทธิ์แก้แล้วนำผู้ปกครองมาพบ เอาล่ะวิชาแรกคณิตศาสตร์ก็การสื่อสารแบบพัฒนาเวลาในการสอบ ยี่สิบ นาที สองร้อย ข้อ เริ่มทำข้อสอบได้
ไหนดูหน่อยดิ เชี่ยแล้วไม่มีเรื่องที่เรียนเลย
เด็กชายณัฐพรครูเพิ่งบอกไปว่าอย่าตุกติกในการสอบ
ครูครับแต่ผมแค่หันมองเพื่อนเฉยๆนะครับ
หุบปากไม่ต้องแก้ตัวออกไปจากห้องซะ มองอะไรกันรีบทำข้อสอบตอนนี้เวลาเหลือแค่สิบนาที
เฮียชิบหายแล้วเวลาผ่านไปไวจังว่างั้นข้อนี้ตอบนี่และกันมั่วไปเลย
วิชาสุดท้ายการป้องกันการทุจริตข้อสอบแบบพัฒนาหนึ่งพันข้อสี่สิบห้านาที เริ่มทำข้อสอบได้
จะมาทำโทษผมมันยังเร็วไปอีกหนึ่งพันปีนะครูค่ะค่ะ เอาให้ครูหายไปไหนแล้ว
ครูก็อยู่นี่ไงเด็กชายณัฐพรใครสั่งให้เธอโกงการสอบแล้วรบกวนการสอบก็เพื่อนคนอื่น
ค่ะค่ะครูครับผมขอโทษ
ครูคงต้องทำโทษเธอแล้ว
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะแล้วทำไมจู่ๆครูไปอยู่ตรงนั้นอะ
รีบๆทำข้อสอบกันได้แล้ว
เฮ้อสอบเสร็จสักทีได้หยุดแล้วโว้ย
อย่าเพิ่งกลับนะเด็กชายโชติพัฒน์
มีอะไรเหรอครับคุณครู
เอาไอ้นี่ไปทิ้งให้ครูหน่อยสิ
โอเคครับ แล้วถังขยะอยู่ไหนเนี่ย ช่างมันแค่ขยะที่รูปร่างเหมือนแขนคนที่โดนระเบิดกินไปเลยละกัน
เหตุการณ์หลังจากนั้น วันเกรดออก
วันนี้เกรดออกนี่หว่า ไหนดูหน่อยสิ เชี่ยชิบหายและกูตกวิชาคแมรได้ไงวะ งั้นก็ต้องไปแก้
ประกาศประกาศข่าวด่วน
เชี่ยโทรศัพท์ยังใช้ได้ ข่าวอะไรวะ
เมื่อเจ็ดวันที่แล้วโรงเรียนมหาเบคอยวิทยาคารได้ถูกนักเรียนคลั่งทำลายจนพังพินาศไม่เหลือแม้แต่ฝุ่น ตอนนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนที่กำลังกุมขมับปักเขมรได้มีการสั่งห้ามการแก้เกรดและสั่งให้เกรดสี่ทุกคนและสั่งให้มีการปิดเทอม ยี่สิบสาม ปี เจ็ด เดือน
เฮ้ยได้ไงวะใครมันเป็นคนทำแบบนี้วะเนี่ยฮือ นอนต่อยาวๆดีกว่า